สวัสดีครับ ผมอาจารย์ออสจาก Odika Shop นะครับอ่า หลายๆ อี พี ก่อนหน้านี้ผมก็ อธิบายเรื่อง การทำงานสาย Street Watch นะครับ ที่ผมรับจากลูกค้ามานะครับ ก็เป็นสองเส้นเป็นนาฬิกานิกสันนะครับ ก็ จะเห็นว่า สองเส้นเนี่ยก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เตรียมส่งลูกค้า ก็จะเห็นได้ว่า สายของ ยี่ห้อนิกสันเนี่ย เราเจออย่างหนึ่งที่ที่เรา ได้รับถึงความต่างกับนาฬิกาอื่นก็คือ lug size ของเขานี่เป็นเลขเป็นเลขคี่หมดเลยนะครับ ก็คือเส้นนี้ ยี่สิบสาม มิลนะครับ ส่วนเส้นนี้ lug size จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด มิลนะครับผม สายพวกนี้หาซื้อในท้องตลาดยากแล้วนะครับ ก็ลูกค้าก็สั่งตัดมานะครับ แต่คราวนี้พอผมทำเส้นนี้เสร็จเนี่ย ผมได้เจอความผิดปกติอย่างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ คือสายเดิมเนี่ยของเขามาเนี่ย lug size ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตัว buckle เนี่ยอยู่ที่ สิบแปด มิล แต่ว่า buckle จริงๆที่ใส่มามันเป็น ยี่สิบ มิลนะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนได้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่า มันหายไป สอง มิลเลยนะครับ แสดงว่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทางโรงงานเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ผลิต buckle ขนาด สิบแปด มิลมาหรือเปล่า แล้วก็เลยเอา buckle ขนาด ยี่สิบ มิลเนี่ยใส่มาให้ พอใส่ไปแล้วเนี่ยมันก็หลวม แล้วก็เวลาเราใส่สายเข้าไปเนี่ยผมมันหลวมมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ คือเราคนเป็นช่างทำสายเนี่ยเราเห็นพวกนี้มันก็ผิดปกติแล้วว่าทำไมมันห่างขนาดนี้นะครับ แต่ถามว่าใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ผมก็เลยปรับนิดนึงก็คือ ผมก็ทำขนาดของ buckle เนี่ยจุด ที่เป็น short part เนี่ยให้มันฟิตนิดนึงจะได้ ไม่หลวมเกินไป แล้วก็ส่วนของ long part เนี่ยผมก็ไม่อยากให้มันเสียฟอร์มเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำสายตรงไปเนี่ยมันก็จะไม่ได้คอนเซปต์ที่ลูกค้าที่ต้องการนะครับ ผมก็เลยเพิ่มมานิดนึงประมาณ หนึ่ง มิลนะครับ เป็นจาก สิบแปด เป็น สิบเก้า มิล ก็เพื่อจะได้คงรูปลักษณ์ของสายเดิมเนี่ยไม่ให้ผิดเพี้ยนนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่คนทำงานสายจะต้องเจอ แล้วก็เราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับผม ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ การเสริมสายการ เรื่องของไซส์การเจาะรูอ่าการเจาะรูพวกนาฬิกา street พวกนี้เราจะเห็นว่ารูเขาจะเป็นส่วนใหญ่จะ buckle จะมาเป็นฟันแบบ เป็นฟันแบนๆยาวๆนะครับก็ต้องใช้แบบรูเจาะที่เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง หลายๆครั้งที่นักเรียนน่ะจะเจอปัญหาคือเจาะแล้วมันเบี้ยว มันเอียงมันเบี้ยว อันเนี้ยคุณต้องฝึกอย่างเดียวนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ย เวลาคุณจับเครื่องมือเนี่ยมันมีโอกาสที่ขยับได้ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะเราเราตอกลองตอกบนกระดาษก่อนลองทำ pattern กระดาษขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ตอกก่อนตอกเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันเบี้ยวเราก็ตอกใหม่แล้วก็เอา ตัวกระดาษเนี่ยวาง บนตัวสายแล้วก็ตอกผ่าน pattern ที่เราเจาะกระดาษนะครับมันจะได้ เที่ยงตรงระดับหนึ่งนะครับแต่อย่างผมเจาะเนี่ยผมใช้สายตาใช้ความชำนาญ อย่างนี้ถ้าคุณจะทำแบบนี้คุณต้องชำนาญระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าสายที่เย็บเสร็จแล้วคุณต่อผิดนี่คือจบเลยต้องทำสายใหม่นะครับอันนี้เจอกันบ่อยมากเวลาสอนในคลาสเรียนก็คือทำสายเสร็จมาแล้วเจาะรูเบี้ยวเจอกันบ่อยมากนะครับเพราะอะไรเหรอครับเพราะหนังเนี่ยมันไม่ใช่กระดาษนะครับเวลาเราเจาะกระดาษเนี่ยมันมันง่ายมันง่ายนะครับเพราะว่ามันบางแต่หนังเนี่ยมันมีความหนาหนายังไม่ไม่พอนะครับมันยังมีความยืดหยุ่น การที่เราจะเจาะลงไปเนี่ยบางทีเนี่ย มันเกิดการขยับการเคลื่อนตัวมือของเราเนี่ยที่จับเครื่องมือเนี่ยมันก็ต้องมั่นระดับหนึ่งนะครับอันนี้เราก็ต้องฝึกนะครับแต่อย่างที่บอกครับให้ทำเป็น pattern กระดาษก่อนแล้วก็เจาะเจาะเจาะรูไปอย่างนี้นะครับผม แต่ผมใช้สายตากะได้เพราะผมทำบ่อยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความชำนาญนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ ลองมาใส่ buckle แล้วก็ประกอบสายตัวนี้ ให้ลูกค้านะครับ ผมจะเริ่มจากการใส่ buckle ก่อนนะครับ จะเห็นไหมครับว่า buckle ของมีความหนามากเลยนะครับฉะนั้นรูรูที่เราเจาะเนี่ยมันก็ต้องมีความหนา มีขนาดที่ใหญ่ตามนะครับแต่ว่าสายเดิมเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยรูมันเหมือนผิดกับรู buckle มากเลยคือมันต้องฝืนและฟิตมากฉะนั้นอ่ะจะเห็นว่าสายที่ใส่มามันเยินขาดง่ายเพราะว่าหนึ่ง มันเหมือนสายมันทำมาไม่ match กันนะครับก็พอใส่ไปแล้วเนี่ยก็เห็นแบบเนี้ยเนี่ยพอรูที่ใส่มันก็ต้องแบบ ต้องขยายมากจนเสียรูปทรงของสายนะครับ อันนี้ หักขึ้นก่อนนะครับเวลาเราใส่ อันนี้ก็เราใส่ระมัดระวังนะครับอย่าลืมนะครับวันหนึ่งถ้าเราเจอนาฬิกาแพงๆ buckle ตัวหนึ่งเนี่ย ของ Datejust เนี่ยลูกค้าซื้อมาเนี่ย เฉพาะ buckle เนี่ยหมื่นหนึ่งนะครับ ฉะนั้นมันไม่ควรจะเป็นรอยแต่เรานาฬิกาถูกๆเนี่ยเราเราอาจจะไม่ค่อยระมัดระวังกันนะครับแต่เราฝึกไว้ดีกว่าก็คือนาฬิกาแพงๆเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวหมื่นหนึ่งครับ แล้วเราก็ขยับให้มันได้ยินเสียงแกรกนะครับอ่าแกรกแล้วเนี่ยแล้วเราลองดึงให้ มันไม่ขยับแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าใส่แล้วหลุดนะครับเห็นไหมครับว่าไซส์ที่ผมทำเนี่ยมันฟิตพอดีกว่ากว่าไซส์ที่ที่สายเดิมนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือ keeper keeper ที่ผมทำเป็น keeper แบบห่อนะครับ ก็ใส่เข้าไป โอเค ก็ได้ตัว short part ตัว long part ก็ไม่มีอะไรแต่คราวนี้อ่าตัวนี้เขามีพิเศษนิดนึงนะครับก็คือ เขาจะมีท่อเหล็กมาก่อนท่อท่อเหล็กเนี่ย เพื่ออ่าอาจจะป้องกันการสายขาดเพราะว่าสายเดิมเนี่ยมันหนังที่บางหรือว่าเป็นดีไซน์ของเขาอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะใส่ท่อเหล็กฉะนั้นเนี่ย ตอนที่เราพับสายเนี่ย ที่หลายๆคนบอกว่าเห็นผมใช้เจ้าตัวเนี้ย ก้านของบูนย้อมสีนะตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้วมันต้องใช้ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่า buckle ไอ้ท่อเหล็กตัวเนี้ย ท่อเหล็กที่จะใส่กับหูสายเนี่ยมันพิเศษขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ ทำการใส่เข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าเราขยายรูไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ ตีไปแล้วอ่าใส่ได้แล้ว ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ยังไม่จบนะครับตัวนี้ <laughs> ลูกเล่นเยอะนะครับนิกสันเขาเป็นนาฬิกาที่มีลูกเล่นเยอะ อันนี้เวลารับงานมาเก็บของลูกค้าให้ดีนะครับเพราะหายไปนี่จบเลยนะครับ มันจะไม่มีขาย พยายามหาถาดหรืออะไรใส่เวลาเราทำงานเพราะล่วงแล้วเนี่ยหาไม่เจอเลยนะครับ ตัวนี้เวลาเข้ากับตัวเรือนหูสายจริงเขาจะต้องขันด้วยหกเหลี่ยมอีกทีนะครับอันนี้เราใส่รวมๆไปก่อนเดี๋ยวลูกค้าไปใส่เองทีหลังได้นะครับ ใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ พอดีเป๊ะเพราะว่าตอนเราห่อเนี่ยผมใช้ก้านตัวนี้นะครับก้านเหล็กอีกตัวหนึ่งที่มีความหนาใกล้เคียงกันนะครับผม สำหรับนักเรียนที่ทำงานเป็นอาชีพเนี่ยเรื่องราวพวกนี้จะต้องเจอตลอดการทำงานนะครับคือเรื่องของรายละเอียดของ สายนาฬิกาที่มันไม่เหมือนปกติเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วครับว่า มันคืองานออกแบบบนตัวเรือนนาฬิกานะครับก็ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมส่งให้ลูกค้านี่เป็นสาย ที่เราทำสำเร็จนะครับ เราจะเห็นว่างานเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ที่เรารับงานมาครั้งแรกคือ pattern ที่มันมีไซส์ที่ไม่ได้เป็นเลข คู่นะครับเป็นเลขคี่นะครับเห็นไหมครับ ก็เราก็ต้องมีการออกแบบแล้วก็มีการปรับไซส์นิดหน่อยให้มันถูกต้องนะครับ งานที่ผมรับมาแล้วก็ ถ้าเป็นทรงตรงเนี่ยมันง่ายคือเราตัดเป็นเส้นตรงเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทรงโค้งอย่างพวกนี้เป็นทรงเรียวนะครับ เราก็ จะมีการเหลาสองข้างให้ slope ลงมาง่ายๆครับเราก็ทำกรีดกลางตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็วัดความกว้างให้ได้แล้วก็ กรีดให้มัน slope ลงมานะครับตรงนี้เราก็จะได้สายประมาณนี้นะครับปลายสายก็เหมือนกันนะครับที่เราจะทำ เทคนิคนี้ก็ใช้ได้ตลอดเวลาเราเราได้เจอ pattern ที่มันมาใหม่ๆที่เรายังไม่มี pattern นะครับ pattern พวกนี้ผมมีเยอะมากเพราะผมทำงานไว้เนี่ยมันก็จะเก็บไว้เยอะบางทีมันก็กลับมาวนใช้ก็ได้นะครับผมก็จะเก็บไว้ตลอดนะครับ ก็ส่วนโครงสร้างของสายสองตัวนี้จะต่างกันยังไงนะครับ เส้นนี้จะเป็นการเสริมตลอดแนวนะครับก็คือ นูนนิดๆนูนตลอดเส้น ไม่ได้นูนครึ่งข้อนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เวลาเราเสริมเนี่ยผมก็จะเสริมยาวเลย ส่วนเส้นนี้ก็จะนูนครึ่งข้อนะครับก็ผมจะเสริมเต็มไปก่อนแล้วก็มีการเสริมตรงครึ่งข้อนี้อีกครั้งนะครับให้สายเนี่ยมันมีความนูนขึ้นมาเวลาใส่แล้วเนี่ย มันก็จะได้ความนูน ครึ่งข้อเหมือนกับสายเดิมนะครับอันนี้ก็ เป็นประสบการณ์ในการทำงานแล้วก็ชั่วโมงการทำงานด้วยเราเราจะได้ประสบการณ์จากนี้มาจากไหนก็คือจากการที่ได้ทำงานนะครับทำงานที่เยอะที่สุดนะครับแต่พวกเราเนี่ย มาเรียนแล้วเนี่ยได้ประสบการณ์จากผมเนี่ยถือว่า มันเป็นการ เดินทางที่ได้เร็วกว่าเหมือนขึ้นทางด่วนนะประมาณนี้นะครับก็จะเห็นว่าสายที่ตัดเนี่ย เอาจริงแล้วใส่แล้วเนี่ย สบายแล้วก็ผมคิดว่าความคงทนเนี่ย มีมากกว่าสายที่ติดมากับตัวเรือนนะครับเพราะว่าหนังที่เราใช้เนี่ยวัสดุมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ผมอาจารย์ออสก็ ต้องไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีทริคใหม่ๆใน หน้างานใหม่ๆหรือว่าปัญหาใหม่ๆในการทำสายเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมสวัสดีครับผม